สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคา All New Click หนึ่งหกศูนย์ นะฮะ สีแดงดำตัวคอมไบเบดปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้รถเพิ่งมานะครับ วันนี้ก็เลยมา รีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับนี่ฮะตัวนี้จะเป็นสีแดง สีแดงสวยมากนะครับ นี่ฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา อัปเดตราคานะครับ คลิกหนึ่งหกศูนย์นะครับสีแดงดำนะฮะปี สองพันยี่สิบสามนะฮะตัวนี้รถเพิ่งมานะครับผมนะวันนี้ก็เลยมา อัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ คลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวใหม่สีใหม่นะครับสวยนะครับสีแดงตัวนี้ แล้วก็โลโก้นะฮะก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะนี่ เป็นตัวหนังสือแบบนูนนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับเครื่องแบบ เครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับแบบสตาร์ทเงียบนะครับแล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับสายพานตัวนี้ก็เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไส้กรองอากาศนะตัวนี้ก็เปลี่ยนทุก หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สี่วาล์วนะครับสำหรับคลิกหนึ่งหกศูนย์ตัวนี้นะฮะคลิก ตัวนี้หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับเป็นเครื่องสี่วาล์วนะเครื่องก็คล้ายๆตัวเดียวกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะนี่ฮะ สวยนะครับ ตัวนี้รถเพิ่งมานะครับแล้วก็ วันเดือนผลิตนะฮะวันที่สิบเจ็ดมีนาหกหกนะครับนี่ฮะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามนะฮะรถมาก็เลยมา รีวิวนะครับแล้วก็ อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังมองหารถใช้งานนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ หรือว่ากำลังมองหารถใช้งานแบบ automatic เครื่องหนึ่งร้อยหกสิบซีซีนะ Honda Click ตัวนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะถูกใจในราคานี้นะฮะหรือว่าสนใจก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาซื้อนะฮะหรือว่าเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ อันนี้ไลน์ผมก็ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้านะฮะ อันนี้ก็เป็นไลน์ผมเองนะครับผม นี่สวยนะครับ ใครที่ชอบแบบ จะถูกจะแพงนะฮะขอให้แดงไว้ก่อนนี่สีนี้สวยเลยถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบสีแดงนะครับนี่ฮะ เนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นสีแดงตัดสีดำนะฮะสีดำก็จะออกด้านนะครับส่วนสีแดงนี่จะเป็นสีแดงเงานะครับ นี่สวยงามนะฮะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าคู่นะครับนี่ ไฟหน้านี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับส่วนไฟรีไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี หมดเลยนะครับตัวนี้ระบบไฟ Full แอล อี ดี ทั้งคันนะฮะ ตัวนี้เบรกก็จะเป็นคอมไบเบรกนะฮะล้อแม็กก็จะเป็นสีดำนะครับผมนะ ก็จะมีสีดำสีขาวนะครับที่เป็นล้อแม็กสีทองนะครับส่วนล้อแม็กสีดำก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็ ขอบสิบสี่นิ้วนะครับส่วนยางก็เป็นยางแบบเรเดียนนะยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับผมนะขนาดยางนี่หนึ่งร้อยนะครับทับแปดสิบ ขอบสิบสี่นิ้วนะฮะ ปั๊มดิสก็เป็นสีดำนะฮะกระบอกโช้คก็สีดำนะฮะ นี่สวยงามเลยนะครับ ล้อแม็กนี่ลายสวยมากนะครับนี่ สวยงามเลยนะครับ ถ้าใครชอบล้อแม็กสีทองนะฮะก็จะมีสีขาวกับสีดำนะฮะแต่ถ้าใครชอบล้อแม็กสีดำนะฮะก็จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันตกนะกันตกนี่จะเป็นสีดำนะฮะสีดำออกด้านๆ ตัวนี้ก็ถังน้ำมันนะครับนี่ถังก็ใหญ่นะครับ ยูบอกนะฮะตัวนี้ก็ใหญ่มากนะครับนี่ฮะสามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะครับ ของแถมก็จะมีนี่ฮะไขควงกับบล็อกหัวเทียนนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะตัวนี้ก็ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลต่อลิตรนะเติมหนึ่งลิตรนี่สามารถขับได้ถึง สี่สิบเจ็ด กิโลนะในส่วนของราคานะนี่เลยครับ ราคาตัวรถนี่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะ แล้วก็ จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็จ่ายรับรถนะรวมจดทะเบียนอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับ จ่าย หกหมื่นห้าพัน นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ All New Click หนึ่งหกศูนย์ นะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้เครื่องสี่วาล์วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไมค์นะครับไมค์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมนะแล้วก็มี สตาร์ทมือนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบ Idling Stop นะฮะแล้วก็ สตาร์ทด้วย Smart Key นะฮะก็จะมีรีโมท นี่ฮะรีโมทก็จะเป็น แถมให้หนึ่งอันนะครับนี่เวลาใช้งานก็กด ให้มันเป็นสีเขียวนะครับนี่แล้วก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดสวิตช์สตาร์ทตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไว้เปิดเบาะฉุกเฉินนะครับแล้วก็จะมีบาร์โค้ดนี่ฮะ ตัวนี้ก็เวลาไว้สตาร์ทแบบฉุกเฉินนะครับหรือว่าเราทำรีโมทนี่หายนะครับแล้วก็สั่งรีโมทแล้วก็เอารหัสนี้มาป้อนเข้ารีโมทนะครับหรือว่าจะเพิ่มรีโมทก็ได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะมีที่ชาร์จนะฮะสำหรับใครที่อยากชาร์จโทรศัพท์ก็ไปซื้อสายชาร์จมานะฮะนี่เสียบ ใช้ได้เลยนะครับ สีแดงนี่สวยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ แดงนี่สวยเลยนะครับ แดงตัดสีดำนะฮะ ราคานี่ หกหมื่นห้าพัน บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ จ่าย หกหมื่นห้าพัน นี่เอารถไปขี่ได้เลยนะครับแล้วก็ รอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือได้นะในส่วนของเงินดาวน์นะครับตัวนี้ตอนนี้จ่ายรับรถอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะฮะออกรถได้เลยนะครับ ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะถ้าเงินสดก็จ่ายอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ นี่สวยนะครับ คลิกหนึ่งหกศูนย์สีแดงนี่สวยมากนะครับ ส่วน ระบบโช้คหลังนะฮะตัวนี้เป็นโช้คเดียวนะครับเนี่ย จะไม่ใช่โช้คคู่เหมือน พี ซี เอ็กซ์ นะฮะเนี่ยโช้คมีข้างเดียวนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นแบบดำนะฮะข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะฮะ ขนาดยางหลังนี่หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่นิ้วนะครับ ยางก็เป็นของเรเดียนนะครับนี่ เป็นยางแบบไม่มียางในนะครับ ส่วนลายยางเนี่ยเป็นลายยางของ ไอ อาร์ ซี นี่สวยนะครับผมนะ ลายยางนี่สวยมากนะครับ แล้วก็ไฟท้ายก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะไฟเลี้ยวก็ Full แอล อี ดี นะครับตัวนี้ระบบไฟทั้งคันนี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับระบายความร้อนด้วย หม้อน้ำเนี่ยก็จะมีหม้อน้ำตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับผมนะ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปีนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะอันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะ เนี่ยสวยมากนะครับสำหรับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัวใหม่ล่าสุดนะสีแดงดำนะรถเพิ่งมานะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็ อัปเดตราคาให้นะครับอันนี้ก็เผื่อเปลี่ยนแนวทางนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังจะออกรถนะฮะหรือว่ากำลังเล็งๆอยู่นะครับว่า จะออกคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ก็สามารถเอาคลิปนี้นะฮะแล้วก็ไปเทียบราคาในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับถ้าราคาสูงกว่านี้นะฮะ ลองเดินดูนะฮะแล้วก็สอบถามดูหลายๆร้านก็ได้นะครับแต่ถ้าไปสอบถามแล้วราคาถูกกว่านี้ก็ จัดเลยก็ได้นะครับผมนะหรือว่า ถูกใจในราคาที่ผมลงตัวนี้นะฮะ ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทพร้อมโอนทะเบียนพรบก็ แอดไลน์เข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทพร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้ามี Honda ตัวใหม่นะสีใหม่เปิดตัวมาผมก็จะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ